เดี๋ยวเดี๋ยวดูกับประมงเขาจะเอายังไง ผมว่ามันต้องเลี้ยง
เลี้ยง
มันหลุดแต่แถวนี้มันก็ไม่มีบ่อนะ
ไม่มีไม่มีไม่มีใครเลี้ยง
เอาเลย
ไม่รอดหรอก
เออไม่รอดหรอก แล้วใครจะลงจับอ่ะทีนี้
เฮ้ยลงไปหน่อยดิ
ลงไป
ลงอีกลงอีก
ให้มันพ้นละมั้ง
เออย่องไปย่องไป
พอพอหวานเสร็จแล้วเดี๋ยวให้กู้ภัยมาลงไปช่วยสาวขึ้นมา
บานมากหรอก บานมาก
โอเคมันก็ยุ่มได้
มันน่ะ
เรียบร้อย
ปล่อยมันก่อน
สาวสิสาวเอาเนี่ยอยู่นี่แล้ว ให้โดนกัดนะ
ดึงดึงสายขึ้นมา
สาวเลยสาว
สายอยู่ไหนอ่ะ
นี่มันอยู่ตรงนี้แล้วนี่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 
อยู่ท้ายนู่นอยู่ตีน
อยู่ตรงนี้มาทางนี้ข้างหน้าเนี่ย
ไล่ตีนแหไปดิ
กดลงไปก่อนดีกว่า เพราะตรงนี้มีพุ่มไม้อยู่
ลงมามันกัดนะ
นี่นี่กลับมานี่แล้ว
มุดละมุดละ
ล่นแหเข้ามาล่นแหเข้ามา
อ่า
แล้วก็พัน
ดันตีขึ้นมาเรื่อยดันตีขึ้นมาเรื่อย
ล่นล่นเข้าไปก่อน
เออล่นแหเป็นถุงมา
พี่อย่าเพิ่ง
กัดไฟด้านแถบแถบหลังขา เฮ้ย ทำไมไม่ต้องเอาแหมาอีกเนี่ย
โอ้ แต่มีแม่มันไม่
ต้องให้ผู้ใหญ่ไปเอาปืนมาแล้ว
ทำได้เลย
ไม่นะ
ต้องกดตีนแหนี่มันวกกลับมานี่แล้ว
ล่น มันเข้าไปนู่นแล้ว
เออเข้ามานี่แล้วริมตลิ่งนี่แล้ว
มันมุดมันมีเลนอ่ะมันมีที่เลนมันมุด
ไม่น่ามุดนะ
มุด ไอ้พวกนี้มันมุดอยู่แล้ว
ไม่ใช่เหี้ยแล้วไง
แหมพี่ทอดกว้าง
ฟังไม่ฟังมันก็ตลกเข้ามาเถอะ
เจอหางแล้วใช่ไหม
อุ้ย
หัวเลย
จับปากไว้ดิจับปากไว้ก่อน
ไม่ไม่ฮะกำเนี่ยกำปากกำปาก
นั่นแหละรวบขึ้นมาเลย
เออ
เรียบร้อยแล้ว
อุ้มเลยอุ้มเลย
ค่อยๆนะ
เจอคอพอดีเลย
ลงไปคนหรือคนช่วยเด้
บ้องตันไง เดี๋ยวเชือกมัด เอาค่อย
เชือกมัดไปก็ได้
เชือกมัดไป
จับปากแน่นๆนะระวังมันงับเข้ามานะ
ขี่ไว้ก่อนเหม็น
ระวังมันแหว้งนะ
ไว้ก่อนระวังจับให้ได้ไว้ก่อนอย่าประมาทอย่าประมาท
เออ
เอาไว้แน่นๆนะ
กำไว้ก่อนอย่าประมาทอุ้มไว้เลยรัดมันไว้ก่อน
เอาขึ้นมาข้างบนเลย
ก็เอาเข้าไปศูนย์หนึ่งก่อนเดี๋ยวเราค่อยประสานกับประมง ประสานให้ตลเขาไอ้นี่
เอาอะไร
เอาไปส่งสพเลยได้ไหม
เดี๋ยวเอาไปไปประสานกับไอ้ตลก่อน
เอาไปส่งสพเลยได้ไหม บอกนี่ผมจับให้แล้วครับ
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ได้ปลาติดมาไหม
จะโดนจับนิ้ว
ลูกมันเลี้ยง
ลูกมันน่ะเนาะ
ต้องต้องรื้อแหก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเขาขาดไม่ค่อย
ประสานในตลเอาว่าอย่าเอายังไงให้ให้เขาติดต่อประมง
อืม
เขาท่าเว้ย
ได้ไฟมีเหรอ พันปากเลย
นี่แหละเชือกนี่แหละมัดเข้ากระตุดเบ็ดหลายๆทีแล้วก็มา
เอามาหาปลาหรือยังไง
เออผมทำกับข้าวหมามองลงมา
อ๋อ
เออเนี่ยจับได้แล้วล่ะ
เห็นเห็นมันลอยลอยคออยู่เหรอ
ใช่นึกว่าน้ำมันไหลแรงไงเห็นแต่หางมันโบกอยู่
อืมตอนแรกเราคิดว่าเป็นไอ้เข้ไหม
ใช่มันไม่เห็นหัวไงนึกว่าตัวเหี้ย
เออ
เออก็เลยเอาพอหัวโผล่เอาไอ้เข้นี่หว่า
เฮ้ยมัดมือด้วย
เมื่อตรงนี้มันเคยมีใครเลี้ยงไหม
ไม่มีไม่มี
เอาแล้วมาได้ไงพอรู้ไหม
ก็ยังว่าผมยังว่ามันมาได้ยังไงเนี่ย
เออ
คลอง
คิดว่ายังมีอีกไหม
ถ้าหลุดก็หลุดไปจาก
ไม่แน่ใจเพราะ
อย่าอย่าอย่าว่าไม่แน่ใจ ต้องแน่ใจ
ฮะก็ว่าแล้วเป็นไง
เนี่ยเพราะทีแรกอะ
อ๋อ มันลอยขึ้นมาเลย
ใช่มันลอยตัวขึ้นมาเลย
อืม
หาน้ำมาล้างก่อน
คิดว่าน่าจะมีอีกไหม
ตักน้ำมาสักถังนึง
ไม่แน่ใจอ่ะผม
โอเคพอพอ
เนี่ยดูแล้วไม่พิการหรอก
ปล่อยปลาคุ้มเลย
แป๊บนึงนะคะอีกรูปหนึ่งหนึ่งสองสาม
ปล่อยปลาคุ้มเลย